วันนี้นะคะจะพามาชมรัตดาจะพามาชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหว้ากอนะคะ นี่ค่ะ เป็น อุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้าณหว้ากอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ นี่ค่ะ หว้ากอ AQUARIUM ค่ะ พาตะวันมาชมนะคะ พาตะวันมาดูปลา
WACHOR AQUARIUM นะคะ
คนเยอะนะคะ นี่ค่ะที่ถ่ายรูปของผู้คน วันนี้คนมาเยอะนะคะ ปีใหม่คนมาเยอะนะคะ มีปลาฉลามตัวใหญ่ค่ะ คนรอคิวเยอะมากนะคะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
บอกว่ามี ผู้สูงอายุคน
วันนี้พาย่าพามาตะวันมาดูอควาเรียมครับ
เข้าบัตรมาแล้ว
นะ คนเยอะนะลูกนะ พาไปดูปลาเนาะตะวันเนาะ พาตะวันมาดู เออ พาตะวันมาดูปลาครับ บอกสิ ถ่ายรูปให้ตะวันกับพี่ว่ากอครับ ว่ากอครับ พาตะวันไปดูปลานะครับเนาะลูกเนาะ พาตะวันดูปลาครับก้าวระวังครับก้าวระวังครับ
ถ่ายเลย
เขาให้ถ่ายได้ปะ
ลองดูก็ได้ถ่ายได้เลย
กำเนิดโลก
ตอนเนี้ย
Origin of the Earth ค่ะ โอ้ตะวันเอาหน้าเข้าไปตรงไหมลูก เอาหน้าเข้าไปตรงเด็กน้อยนั่นน่ะ
เออผู้สูงอายุก็ไม่ต้องเสียเงิน อ๋อนี่เขาปล่อยฟรีเลยด้วย
วันนี้ฟรีแค่ไทยแค่จะทำบุญก็ทำไป
ไม่มีเจ้าหน้าที่นะ
จากขุนเขาสู่สายน้ำนะคะ อควาเรียมหว้ากอ ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ โอ้ ตะวันเห็นไหมลูก มีช้างด้วยไปทางไหนได้ ซ้าย อุ้ย ไปซ้ายก่อนใช่ไหม นี่มีช้างด้วยตะวัน มีนกมีช้างด้วยลูก วันนี้พามาชมนะคะ อควาเรียมหว้ากอครับ พาตะวันน้อยมาชมอควาเรียมลูกเห็นไหมเขาถ่ายรูปกัน คนเยอะค่ะวันนี้เพราะว่ามันเป็นของราชการไหนนี่ ของในหลวงเหรอ ของในหลวงไหมรายการนี้ เห็นไหมคะ โอ้ พิพิธภัณฑ์หว้ากอมีปลาตะวัน ตะวันครับ มีอะไรเอ่ยเยอะแยะเลย มีปลาเยอะเลยลูก นี่นี่นี่มีปลาแล้วครับ
มาแล้ว
นี่มีปลา โอ้ ตะวันเห็นไหมลูก นี่มีปลา ปลาอะไรเขาจะบอกชื่อไว้ไหมอ่ะ
มาค่อยอ่ะ
นี่มีชื่ออยู่ค่ะ ปลาสลิดปลาอะไรเขาจะมีชื่อบอกนะคะ นี่นะคะมีปลาเยอะแยะนะคะปลาสวยงาม มีปลาเยอะนะคะ มีปลา
แต่ว่าหนูเดินเคียงข้างกับป๊าไปได้ไหม
โอ้ยตะวันจะโดดลูกตะวันดูนี่ตะวันนี่อันนี้เป็น อะไรเอ่ยไม้ไม้กงกลาง ป่าชายเลน ใช่ไหม นี่ไม้กงกลางนะคะเนี่ยมีปลาด้วยตะวันจะโดดครับนี่ดูปลาเยอะแยะเลยตะวันเห็นไหมเห็นไหมดูปลาเยอะนู่นเห็นไหมโอ้โห ตะวันดูลูกตะวันครับ มีปลาเยอะนะคะ สวยงามนะคะอควาเรียมหว้ากอค่ะตะวันครับมาดูแล้ว เห็นปลาไหมเนี่ย ปลาสวยงามนะคะ คนเยอะนะคะวันนี้เพราะว่าเป็นเทศกาลช่วงปีใหม่ของคนจะหยุดค่ะ โอ้ตะวันดูแล้วตะวัน
วันนี้ตัวอะไรอ่ะ
ตะวันครับดูปลาตัวใหญ่ลูก โอ้ปลาอะไรเอ่ย ระบบนิเวศแห่งหญ้าทะเลนะคะ สัตว์ที่อาศัยตามปะการัง ระบบนิเวศแนวปะการังอุ้ยอุ้ยนี่ปลาอะไรอ่ะปลาเสือเหรอ ปลาอะไรลูกตะวันปลาอะไรครับ ฮะปลาอะไรครับเนี่ย มีโม่มีโม่เหรอโอ้ย่าไม่รู้เรื่องเลย เออ ปลานีโม่เหรอลูกเหรอ อุ้ยตะวันนี่ตะวันนี่เยอะ ตะวันนี่ตะวันนี่
นี่นีโม่
นี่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 เห็นไหม
ปลาการ์ตูนส้มขาว
เอาละชื่อเขามีบอกนะ ตะวันครับตะวันดูนี่ตัวใหญ่ลูก ตะวันมาดูปลาเสือปลาเสือปลาเสือสวยมากเห็นไหม ตะวันครับมาดูแล้วโอ้โหสวยมาก สวยมากนะคะ สวยงามค่ะ ปลาเสือนะคะเนี่ย ตะวันรอย่าหน่อยโอ้โหตัวใหญ่ค่ะ สวยงามมากนะคะ สวยค่ะสวยค่ะ ปลาเสือนะคะ อันนี้เขาดูอันนี้เขานี้เขาให้ดูมีการ์ตูนให้เด็กๆดูด้วยนะคะในอควาเรียม วันนี้คิดถูกนะคะสำหรับผู้ที่หกสิบขึ้นไปจะเข้าฟรีนะคะ เปิดโลกใต้ทะเล Underwater World นะคะ คนเยอะนะคะวันนี้ นี่อะไรอ่ะนี่ช่องใหญ่ เขาทำอะไรคะให้อาหารปลาเหรอคะ หรือโชว์เฉยๆมีคนด้วยค่ะข้างในค่ะ เขาโชว์นะคะ หูปลาอะไรคะเนี่ย ปลาอะไรคะตัวนี้ ตัวใหญ่มากเลยมีชื่อไหมอ่ะ มีชื่อมันไหมอ่ะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะปลาอะไรไม่รู้อ่ะ นิ่งเลย เหมือนนางเงือกเลยค่ะสวยงามนะคะ โอ้สวยค่ะสวย เป็นนางเงือกเลยค่ะนางเงือกเลยนะคะ อุ้ยสวยงาม สวยค่ะ เป็นนางเงือกนะคะ สวยนะคะเป็นนางเงือกนะคะ ข้างล่างก็มีปลาเยอะนะคะ นางเงือกของอควาอควาเรียมหว้ากอค่ะ พิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์หว้ากอนะคะ ประจวบคีรีขันธ์ค่ะมีปลาใหญ่ด้วยค่ะตัวนี้ใหญ่มากนะคะ เป็นนางเงือกนะคะนี่นางเงือกนะคะ นางเงือกว่ายน้ำค่ะ
แม่มาทางนี้เนาะ
เห็นไหมคะบ๊ายบายด้วยค่ะนางเงือกค่ะ สวยงามค่ะโหหล่อนกั้นหายใจเก่งมาก นางเงือกนะคะ ขึ้นไปหายใจแล้วค่ะ
นางเงือกขึ้นไปหายใจ
<laughs> มีปลาเยอะนะคะข้างในปลาเยอะค่ะ สวยงามนะคะ ถ่ายคลิปถ่ายคลิปกัน ไม่เห็นหน้าทางโน้น ไปทางโน้นแล้วอ่ะ ทางออมไปทางโน้นแล้วถ่ายคลิปค่ะ นางเงือกขึ้นไปหายใจมั้งคะเนี่ย เห็นแต่หางค่ะตอนนี้
หมุนไม่ลงเลยเนี่ย หมดแล้ว
ปลาเยอะนะคะอควาเรียมหว้ากอค่ะ ประจวบคีรีขันธ์นะคะ
เอาไปไปที่อื่นต่อ
ไม่ยอมลง น่าจะลงแล้วมั้งคะมาแล้วค่ะอีกตัวหนึ่งแล้วค่ะเห็นไหมคะ มีเงือกสองตัวนะคะ สวยงามไหมลูก
แต่วันที่ดูที่จบไป เอาก็ต้องรอดิ ทุกคนดูอยู่อ่ะใช่ปะล่ะ ใช่ไหม
ปลาเยอะนะคะปลาเล็กปลาน้อยปลาตัวใหญ่เยอะนะคะ
ต้องรอ
ตรงนี้เดี๋ยวไปเลย
ปลาตัวใหญ่มากนะคะจะเห็นปลาตัวใหญ่มากนะคะ มีนางเงือกค่ะ เขาไม่ยอมลงต่ำเลย
เนี่ยเดี๋ยว
โอ้ยนี่ตัวนี้มาใกล้ๆค่ะ นี่ตัวเงือกตัวนี้มาใกล้ๆเลย
อ่ะหนู bye bye เขาหน่อย bye bye เขาหน่อย
โอ้ย ตัวนี้อยู่ใกล้ไหมคะนี่ตัวเงือก
นู่นไงนู่นไงนู่นไง
มาแล้วลงมาแล้วค่ะลงมาแล้ว นี่ผู้หญิงนะคะอ้อมไป
หนูอยากผู้หญิงไปไหนอ่ะผู้หญิง
อุ้ยขอโทษนะ
ถ้าหนูอยากให้ผู้หญิงใส่สีชมพูอยากให้
สวยนะคะมีสองตัวนะคะผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ พอดี อันนี้เป็นอุโมงค์ใต้น้ำนะคะ อุโมงค์ใต้น้ำนี่ค่ะ เดี๋ยวชมกันนะคะ ดูปลานะคะ ไหนปลาอ๋อนี่ค่ะนี่ค่ะปลาตรงนี้นะตะวันเห็นปลาไหมลูก ตะวันเห็นปลาไหมคะ โอ้โหปลาอะไรเอ่ย ปลากระเบน
อ่ะลุงอ่ะ
ปลากระเบนนะคะ
ดูไม่ทัน
นะยืนดูปลาสิลูกเนี่ย
เอาด้วยลูกนี่นี่เป็นปลานี่ด้วย อันนี้ปลาฉลามตะวันดูปลาฉลามไหม ปลาฉลามแล้วก็เต่าลูกเต่าเยอะแยะโอ้เต่าเห็นเปล่า นี่เต่าตะวันตะวันครับ เต่าตะนุค่ะเต่าตะนุ นี่หอย ตะวันเห็นปลาดาวหรือยังครับ นับสิลูก นี่คือปลาดาวนะคะปลาดาวภาษาอังกฤษว่าอะไรลูกปลาดาวภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ ภาษาอังกฤษว่าอะไรปลาดาว
ได้ดูปลาดาว
โอ้ตะตะวันดูนี่เต็มเลยครับเต็มเลยครับ นี่ของจริงนะเนี่ยลูกตะวันของจริงนะเลยลูกของจริงเลยนะนี่ของจริงปลาดาวของจริงเลย เยอะมากเยอะมากเห็นเปล่าครับ ทางนั้นเลยลูก จะเดินจะเดินดูทางนี้เขาจะเดินดูทางนี้ มาดูทางนี้มา มาดูทางนี้แล้ว เดินมาเดินมา มาดูมาดู ปลาดาวตัวใหญ่จังเลยเอาดูใกล้ๆนี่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 โอ้โห ของจริงนะตะวันเห็นเปล่าลูก ของจริงนะครับเนี่ยของจริงเนี่ย นี่ตรงนี้ ปลาดาวไง ดูค่ะปลาดาวมันซ้อนกันนะคะปลาดาวซ้อนกันสองตัวตะวันเห็นเปล่าลูก มันซ้อนกันทำไมวะ
ผสมพันธุ์
อ๋อเหรอ ปลาดาว <laughs> ปลาดาวมันซ้อนกันค่ะ นี่ตัวนี้อยู่ตรงนี้เลย มัน ดูปลาดาวนะคะตะวันชอบนะคะ
ปลาดาวไว้
ปลาดาวนี่ไงเอาบอกก่อนติดอย่าลืมติดตามย่าด้วยนะครับบอกสิ
ติดตามได้ด้วยนะคะ
ย่าชื่อช่องอะไรครับ Ladda pa tour ครับขอบคุณครับขอบคุณงามๆขอบคุณครับงามๆแล้วก็ bye bye ก่อน ติดเจอกันคลิปหน้าครับบอกสิ bye bye ครับ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวยๆทำไงเนี่ย อืมโอเคบอกสิ ไป